สวัสดีครับ ตาเอกนะครับ ตาเอกคนลุง วันนี้ก็ตามปกติครับฟ้ามืดครึ้มหน่อยแต่ว่า เมื่อคืนช่วงหัวรุ่งฝนตกให้นิดเดียวนะครับดินพอ ชื้นๆแต่ว่าวันนี้ก็ทำภารกิจต่อก็คือ เอาน้ำเนี่ยครับ มาเอาน้ำตรงนี้แหละครับใกล้ๆแล้วก็เอาไปรด ฝรั่งไปรดต้นไม้ ที่ปลูกไว้แต่วันนี้ชื้นหน่อยก็ รดไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ต้องรดครับเพราะว่า อีกที่หนึ่งเมื่อวานยังไม่ได้รด นะครับเรือนเพาะชำอะไรต่างๆเมื่อวานไม่ได้รดทีแต่ต้องขนไปรดนะครับนี่ นะต้องขนไปนะต้องพาไปโน่นโน่นโน่นนะครับ ตรงนี้มันขึ้นเนินนิดหนึ่งรถไปน้ำขึ้นไม่ได้ น้ำมันไม่ไปครับประปาภูเขามันไม่ไปนะครับก็เลยก็อ้อมมาทางฝั่งนี้ นะอ้อมมาทางฝั่งนี้ก็เลย นะต้องขนครับ ก็ยังดีครับดีกว่าไปเอาที่ไกล นะครับน้ำก็นะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวเอาน้ำสักประมาณสัก20 นาทีก็เต็มนะครับถัง1,000 ลิตร นะครับได้ถัง1,000 ลิตรมาก็หายเหนื่อยหน่อยนะครับก็ อย่างน้อยๆเราบรรทุกไปทีละ1,000 ลิตรก็ ฝั่ง ฝรั่งฝั่งนี้ก็พอครับนะพอแล้วก็เอาไป ข้างบ้านนะข้างบ้านพัก ก็คงจะพอนะครับก็คงจะพอละนะครับทั้งใช้ที่บ้านพักแล้วก็ใช้ รดน้ำต้นไม้รดพืชผักตามสวนครัวอะไรต่างๆนะ นั่นพอเหมือนกันสรุปว่าวันละ2 เที่ยววันละ 2,000 ลิตรก็พอครับโอเคนะครับก็ ชื่นหน่อยนะครับก็ชื่นใจหน่อย นะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจวันนี้ นะครับ ก็รดน้ำ ต้นกวาดราง นะครับ แล้วก็ มารด ต้นไม้ในเรือนเพาะชำ นะครับ แล้วก็ รดต้นไม้ใกล้ๆใกล้ๆบ้านพักนะครับ แล้วก็ รด ไอ้ พืชผักสวนครัวนะครับที่หน้าบ้านพักนะครับก็ เสร็จภารกิจไปวันหนึ่ง นะครับนี่ เด็กๆมาหาอีกแล้วพักผ่อนสักเดี๋ยวก็ได้เด็กมาหาอีกแล้วไป นะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับนะ สุขสันต์นะครับวันนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพักผ่อนจะได้ตื่นมาพรุ่งนี้จะได้ทำภารกิจกันต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาด จะได้คุยกันติดตาม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับครับสวัสดีครับตาเอกคนลุงครับ